สวัสดีครับ ผมชื่ออำนาจช่างสากลนะครับ เป็นศิษยาภิบาลอยู่ที่ศูนย์ประกาศข่าวประเสริฐท่าบ่อนะครับ จังหวัดหนองคายครับคริสตจักรของเราเข้าเข้าปีที่สามครับ ปีที่สามครับ สมาชิกที่มาร่วมนมัสการประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนครับ โดยเฉลี่ยครับ น่าจะประมาณหนึ่งปีครับ ปีหนึ่งน่าจะปีหนึ่งนี่แหละครับจำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่ ก็ได้ยินโครงการนี้จาก เพื่อนผู้รับใช้พระเจ้านะครับ ก็ เขาแนะนำว่าเออเรา เราเป็นคริสตจักรเปิดใหม่ เราน่าจะใช้โครงการนี้เข้ามาช่วยในการที่จะ จะให้พี่น้องสมาชิกได้ได้อ่านพระคำของพระเจ้าอะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่าคริสตจักรเขาก็ใช้แล้วก็เขาบอกก็บอกว่าพี่น้องของเขาก็เติบโตในพระเจ้าดีจากการอ่าน อ่านมานาประจำวันนะครับ เราก็เลยสนใจก็เลยมีโอกาสสอบถามอาจารย์เขามากขึ้น นำไปใช้เราก็ใช้ ในกลุ่มเซลล์นะครับในกลุ่มเซลล์แล้วก็ในวันศุกร์อธิษฐาน แล้วก็วันเช้าวันอาทิตย์ ก็ทุกครั้งที่เรามีกลุ่มสามัคคีธรรม เรามักจะเอา การที่เราอ่านมานาเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมาแบ่งปันกันมาหนุนใจกันว่าเอ๊ะวันนี้เราได้รับอะไรจากการอ่านพระคำของพระเจ้าอ่านมานาในวันนี้ ก็เราก็ใช้ใช้ในกลุ่มสามัคคีธรรมทุกกลุ่มเลยที่เราเรามีโอกาสเจอกัน ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะทีเดียวนะครับก็เนื่องจากว่าสมาชิก แต่ก่อนเขา หลายคนก็บอกว่าไม่รู้จะอ่านพระคัมภีร์ยังไงอะไรยังไงจะเริ่มตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็ ก็อ่านมานาจะบอกว่าเออวันวันนี้เราจะอ่านอะไรอะไรใช่ไหมครับก็ก็พี่น้องทุกคนก็ได้อ่านนะแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเห็นเขาได้รู้จักพระคำของพระเจ้ามากขึ้น เห็นว่าชีวิตของเขาได้ได้รู้เรื่องพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็ เมื่อเขาอ่านพระคัมภีร์เขาบอกว่าแต่ก่อนเขาอาจจะอ่านแล้วเขาอาจจะไม่เข้าใจพระคำพระคำในตอนนั้นๆบางบางครั้งเขาไม่เข้าใจแต่พอเขาอ่านพระคัมภีร์เสร็จแล้วก็มาอ่านมานาเขาบอกว่าเออทำให้เขาได้เห็นภาพว่าเออพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ มีความหมายไปอย่างนี้นะเพราะว่าในมานาก็จะมีเรื่องมีอะไรให้ให้เขาได้ได้เรียนรู้ทำให้เขาได้เข้าใจพระคำของพระเจ้ามาก ก็ ก็ประเมินได้ก็หมายหมายความว่าก็จิตวิญญาณของเขาก็เติบโตขึ้นนะครับสมาชิกเขาก็ก็อย่างที่บอกเขาก็รู้จักพระคำของพระเจ้าแล้วก็
อืม
เเห็นเขาพูดพระคำของพระเจ้าเห็นการเปลี่ยนแปลงในด้านคำพูดการกระทำอะไรหลายๆด้านในชีวิตของเขาเอิมมองว่าจิต เขาน่าจะมีชีวิตที่เติบโตฝ่ายวิญญาณมากขึ้นนะก็เห็นการเปลี่ยนแปลงนะ
อืม
ก็เจอ อุปสรรคปัญหานะครับก็มีมีบ้างอย่างเช่น พี่น้องอาจจะไม่ ยังยังใหม่เนาะก็คือมานาเรา
อืมอืม
มันเป็นการที่ทำให้เขาเออต้องจัดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางบางคนเนี่ยก็ เริ่มต้นก็ยอมรับว่าบางคนจัดเวลายังไม่ได้นะฮะ บางคนเข้าใจว่าเออต้องอ่านตอนเช้าเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีการแนะนำให้เขาจัดเวลาเอออ่านตอนไหนก็ได้ในในช่วงที่เราสะดวกในการเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้า ถ้าคริสตจักรอื่นๆสนใจเนี่ย
ค่ะ
ลองลองใช้โครงการนี้ดูนะครับ ผมไม่รู้นะครับแต่ว่าส่วนส่วนคริสตจักรที่ผมใช้โครงการนี้เนี่ยเป็นเป็นโครงการที่ดีมากนะครับเราเราเห็นว่าพี่น้องสมาชิก ในคริสตจักรของเราเนี่ยได้รับการเปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคริสตจักรอื่นนะครับนำโครงการนี้ไปใช้ผมเชื่อได้เลยนะครับว่าพี่น้องสมาชิกต้อง เติบโตแล้วก็มีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาได้อ่านพระคำของพระเจ้าทุกๆวันนะแล้วก็มานา
อืม
มานาประจำวันก็จะจะให้จะบอกเราว่าต้องอ่านตรงไหนแล้วก็ มานาก็จะอธิบายให้เรา เข้าใจในพระคัมภีร์ตอนนั้นๆด้วยใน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 มุมมองของคนที่เขียนมานาเพราะบางบางทีเนี่ยสมาชิกเขาอาจจะอ่านพระคัมภีร์เขาอาจจะไม่เข้าใจเลยก็ได้แต่ถ้าเขาอ่านมานา จะทำให้เขาเนี่ยเข้าใจพระคำของพระเจ้าในตอนนั้น